ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำ reaction นะครับเพลงใหม่ของ MAIYARAP X กับ NAMEMT นะครับผมเพลงมีชื่อว่าโบ๊ะบ๊ะฮะ <laughs> โอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนไปชมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเพลงโบ๊ะบ๊ะ ไมยราพ X กับ NAMEMT พร้อมกันเลยครับ โอ้เป็นเสียงไมยราพร้องลิเก
สามพยางค์เว้ย Y U P P
อ่า
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าที่นี่มันแคบ วนๆกันไปมีคนที่มันแซบ
อ่า
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครที่มันแสบอย่ามากวนตีนเดี๋ยวปากมึงมันแตก
เธอก็รู้ดีตอนนี้โลกมันแคบ ถ้าเธอใจถึงเธอก็ลองเข้ามาแลกเข้ามาใกล้ๆระวังจะกระแทกให้พวกมึงจะเอาลำตัดหรือลำแข่ง
อ่า โคตรเฟี้ยว
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ
หน้าคนเหมือนเชอปางเลย
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
บะโบบะ
กวนตีนทีมกูระวังอีโบนะ
อ่า
ที่นี่มันแคบทำอะไรก็คิดให้ดีหน่อยอย่าให้เจอตัวเพราะถ้าเจอกูไม่มีปล่อยมากับ เอ็ม ที มึงรู้ดีว่าไม่มีกล่อยโตเป็นควายละก็ทำตัวให้ดีๆหน่อย
โลกมันแคบแต่ว่าใจกูมันกว้างคนที่พร้อมแลกถามหน่อยมีใครบ้างถ้ามึงอยากแหวกบอกเลยกูไม่ห้ามแต่ว่าคนจริงบอกเลยเขาไม่พาม
อ่า อืม
เหี้ยกูเนี่ยไม่พลาดเดี๋ยวการกระทำมันคงตอบไอ้พวกขี้เสือกเดี๋ยวสายตามันคงสอดกูสูบทางปากแต่ว่าควันมันลงปอดกูเอาสลักพยัญชนะมันรวมกันแล้วลงจอด
ตามหาจนเจอไม่ว่ามึงอยู่ที่ใดเฮ้ยผมเปล่าผมไม่ได้ไปฆ่าใครเขายิงกระดาษมาให้ผมตั้งห้าใบอ๋อไอสัตว์ไม่ได้จ่ายค่าไฟ
อ่า
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ
<laughs> เออชอบชอบ โบบะ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากวนตีนทีมกูระวังอีโบนะ บึ้มบัมบึ้มบัม
กูมากันแค่สองบอกพวกมึงว่าอย่าพึ่งคลั่ง
บึ้มบัมบึ้มบัมบ้านมีรถถังเราก็หวังว่าได้ขึ้นมั่ง
แม่งเมื่อวานผมเจอนักเลงท้าต่อย
พวกแม่งปากดีมึงต้องสั่งสอนสักหน่อย
อืม
ผมไม่รอช้าผมรีบกระโดดถีบ
ถีบเต็มสองตีน
ถีบจักรยานหนีเพราะพวกแม่งนี่ของจริง
ออดิชั่นเดอะแรปเปอร์
พี่แม่งเจ๋งอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์
แค่กูจับไมค์ทุกคนก็ตบมือ
สุดตีน
เปล่าใส่ไม่ดูสติ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ
<laughs> เออ
โต๊ะละ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
กูอันตีนทีมกูระวังอีโบนะ บึ้มบัมบึ้มบัม
โบบัม
กูมากันแค่สองบอกพวกมึงว่าอย่าพึ่งคลั่ง
บึ้มบัมบึ้มบัมบ้านมีรถถังเราก็หวังว่าได้ขึ้นมั่ง
อย่ามาทำตลกถ้าเกิดว่ามึงยังไม่สนิทและอย่ามาทำสะกิดมึงไม่ได้ซีกับกูทั้งหมดพวกมึงควรจะหลบกูว่ามึงเจอกันลั่นสถิตและต่อให้มึงมาโชว์ประสิทธิ์กูก็จะถีบมึงติดกระจกไอ้สัส
อย่าเพิ่งตัดสินหนังใครด้วยหน้าปกกูสักมากันหนังกูเต็มหน้าอกโลกมึงมันแคบเพื่อนมึงได้แทบหมดประเทศไทยยังต้องแก้แต่เงินกูให้แม่หมด
อืม
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ
ใครมาอีก
โต๊ะละ
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า กูอันตินทีมกูระวังอีโบะนะ บึมบัมบึมบัมกูมากันแค่สองบอกพวกมึงว่าอย่าพึ่งคลั่ง บึมบัมบึมบัมบ้านมีรถถังเราก็หวังว่าได้ขึ้นมั่ง
โคตรเซ็กซี่ นางเอก เอ้า
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละโต๊ะละโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากูอันตินทีมกูระวังอีโบ๊ะนะ
เดี๋ยวเขาหนีอะไรกันอ่ะ
บึมบัมบึมบัมกูมากันแค่สองบอกพวกมึงว่าอย่าพึ่งคลั่ง บึมบัมบึมบัมบ้านมีรถถังเราก็หวังว่าได้ขึ้นมั่ง
อืมเดี๋ยวเขาหนีอะไร อะไรวะ <laughs> เหมือนลูกสนุกมันไปติดกำแพงเหรอหรืออะไรโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงโบ๊ะบ๊ะนะ <laughs> ก็คือตบมุกกันโบ๊ะบ๊ะเลยนะฮะเพลงนี้ <laughs> ชอบชอบมีท่อนหนึ่งที่ NAMEMT บอกว่าวันนั้น audition ดูแรปเปอร์เออไมยราพก็พี่แม่งเจ๋งอยู่แล้วอันนี้ผมไม่พูดเวอร์ NAMEMT ก็บอกว่าแค่กูจับไมค์ทุกคนก็ตบมือไมยราพถามสุดตีนเปล่าสายไมค์ดูดสะดือ <laughs> แล้วเขาจะมีการตบมุกอย่างนี้กันทั้งเพลงนะฮะเออแต่ที่ติดตาตึงใจผมมากเลยคือนางเอกนะอุ้ยผมขอโทษจริงๆผมจำชื่อคนนี้ไม่ได้แต่ผมเคยดูเขา stream หรือเคยเห็นเพลงแล้วผมติดตาม Facebook เขาอยู่แต่ผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษจริงๆนะครับแต่เซ็กซี่มากเลยอะ เอ็ม วี นี้เซ็กซี่มากเลยโบ๊ะบะเลยฮะ <laughs> เฮ้ยผมว่าเคมีสองคนนี้เข้ากันมากเลย NAMEMT กับเอ่อไมยราพนะฮะคือเสียงเสียงเสียงผมว่าเสียงเขาเดือดๆเหมือนกันนะฮะ NAMEMT นี่แบบนักเลงอยู่แล้วนะฮะแต่ผมแบบไม่ค่อยได้เห็นไมยราพในลุคนี้เท่าไหร่เออมันดูเก๋าแล้วมันดูเท่มันดูเป็นนักเลงดีคือ เอ็ม วี เนี้ยเขาแบบนักเลงเนี้ยสองคนมันมาเล่นสนุกกันแล้วมัน battle กันเออคือเพลงนี้มีกลิ่นอายของความ battle นะครับผัดกันตบมุกผัดกันโบ๊ะบะนะเออสนุกดีเพลงนี้สนุกดีแต่ผมไม่เข้าใจว่าตอนจบอ่ะหนีอะไรกันเหมือนมันมีลูกสนุกอ่ะไปติดกำแพงแล้วก็ก็หนีเลยอะไรแบบนี้ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันรวมๆเพลงนี้แม่งสนุกมากครับตบมุกกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วก็มี battle กันด้วยคือมันจะขิงกันไปขิงกันมาแล้วก็ตบมุกกันไปตบมุกกันมาเออผมผมชอบผมชอบเพลงนี้ดีเออเจ๋งดีเฟี้ยวดีนะฮะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบ reaction แบบนี้นะครับขอมากันได้นะครับผมจะพยายามทำให้อาทิตย์ละสองคลิปนะครับก็วันนี้นะฮะผมนนท์ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย